ขบวนขบวน ขบวน
ขบวนเจ็ดสองห้า
นะครับขบวนเจ็ดสองห้านะครับมาในเวลาเจ็ดโมง เจ็ดโมงเป๊ะๆนะครับ
ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับ
มาจาก มาจากหัวลำโพงนะครับ หัวลำโพงปลายทาง และธนบุรีนะครับ ขุยล้มล้ม ครับงานต้มนะสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับมาจากธนบุรีนะครับ จอสถานีการนะครับ กาญจนบุรี โอ้ย เหยียบหอยทากโอ้โหแบะเลยอ่ะ ทำไมรถไฟไม่เบรกอ่ะ โอ้โห หอยทากแบะเลยครับทุกคน ป่าแล้วขึ้นแล้วป่าแล้ว